สวัสดีค่ะทุกคน นั่งรถเมล์ผิดสายอีกแล้วเด้อ <laughs> พาพี่นี้ เอารถมาจอดอยู่ห้างเหมือนเดิม ที่ว่าชานเมือง เสร็จแล้วพอเราจอดรถตรงนู้น ข้ามถนนมายังไม่ได้อ่านป้ายรถเมล์เลยว่ารถเมล์สายไหนสายไหน ก็วิ่งขึ้นมาเลย วิ่งขึ้นมาเลยที่ไหนได้ มันจะออกไปสายอีกสายหนึ่งชานเมืองอีกฝั่งหนึ่งว่าจะเข้าไปในเมืองตัวใจเมือง เสร็จแล้วต้องมาต่อรถตรงนี้ นั่งรถเมล์ผิดสายอีกเด้อพาพี่นี้วิ่งขึ้นรถผิดสาย <laughs> มันนอกมันนอก <laughs> เอาไม่ต้องกั้นพี่นี้หัวออกมาเลย
วิ่งขึ้นวิ่งลงไปเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปต่อจ้ะ ทีนี้คงไม่พลาดเราไม่ใช่ว่าเห็นรถคันไหนมาก็วิ่งขึ้นเด้อ มันอีก 11.4 46 หรือ 40 พี่ตา
46
ใช่ไหมน่ะ
ใช่
40 40 เพราะว่าไอแนวนั้นมันลอก ทีนี้ดูป้ายแล้วจ้ะ <laughs>
เบอร์36
ไม่ใช่ขึ้นเบอร์4 45ไปว่าไอ้ว่าอยากโกสกีอีกนะ กลับไปที่เดิมอีกนะพี่ S5 S5 ไปป้าเหล่ากา S5 ไปป้าเหล่ากาไปนู้นนะพี่ ไปข้างนอกนู้น เราต้องขึ้นเบอร์36 <laughs> เดี๋ยวพาพี่นีขึ้นรถผิดอีก ตั๋วรถใบเดิมใบเดียวค่ะ ขึ้นได้ มันจะขึ้นได้ถึงเวลา 12เนี่ย 12:10 นาที แต่รถมันออก 11:40 โอเคพี่ทันอยู่ ตั๋วใบเดียวนี่ใช้ได้เด้อค่ะเด้อ คนละ4 ยูโรต่อรถต่อรถได้ <laughs> ว่าไงพี่นีทักทาย
อ๋อดีใจจังได้เที่ยวในเมือง ไม่ได้เที่ยวในป่า
<laughs> บ้านนอก <laughs> พวกเราอยู่บ้านนอกกันเด้อทุกคนเด้อ
นานๆได้เที่ยวในเมืองได้เที่ยวในเมือง
พวกเราอยู่บ้านนอกกัน
อืม
บ้านนอกเข้ากรุงจะประมาณนี้นะจ๊ะเด้อ <laughs> ชวนกันเข้าไปเที่ยวในห้างใหญ่ก็ไม่ไปเด้อพี่ทุกคน อย่าเพิ่งหนีไปไหน เดี๋ยวจะพาไปชายหาดไปท่าเรือจ้ะทุกคนไปดู <laughs> จะบอกว่าไปดูผู้บ่าวก็ไม่ได้ <laughs> แซวเล่นเด้อทุกคนเด้อ จะไปธุระค่ะ ไปรอเวลาค่ะ เพราะว่ามาทำธุระเขานัดบ่าย 3 โมงก็เลยพากันเข้ามา พากันเข้าแต่ป่า บอกเข้าเมืองมั่งพี่ มาต่อรถเมล์อีก <laughs> แถมนึกว่าเอายื่นบัตรให้เขาดูเฉยๆ ที่ไหนได้เขาบอกว่าเอาเนี่ยมีบาร์โค้ดอยู่ไม่ส่องให้ดูนะ เอาบาร์โค้ดแตะยายสนก็เอาทางนี้แตะ ทีนี้มันก็ไม่ขึ้น เขาบอกว่าเอาทางนี้แตะ โอ้ย โคตรละบ้านนอกเลยทุกคน
แดดบอกว่าวันนี้อากาศแล้ว
โอ้ยร้อนได้ใจเลยทุกคน นานๆเจออากาศร้อนอย่างนี้สักที ร้อนได้ใจเลย เดี๋ยวไปชายหาดกันจ้ะ ไปพี่นีไป พี่เข้าไปข้างในพี่ ข้ามทางรถไฟไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวไป ริมแม่น้ำกัน รถไฟกำลังมาจ้ะ เข้าชานชาลามานู่น สงสัยผ่านบ้านยายสนมานู่นแหละทุกคน มันจะมีหลายสาย บ้านยายสนก็อยู่ข้างทางรถไฟ อันนี้หัวจ้ะทุกคนทำไมมันยาวมาก สงสัยเขาจะลากไป วางไว้ตรงไหน วางไว้ว่าซ่าน ไปจอดไว้ตรงไหนนู่น ถึงนู่น บ้านนอกเข้ากรุงเด้อทุกคนเด้อ ตรงนี้จะเป็นท่าจอดเรืออีกที่หนึ่ง แล้วก็มีเรือสำราญจ้ะทุกคน ถ้าตกตอนเย็นเด้อตอนนี้แดดร้อนเปรี้ยงเลย นู่น 5-6 โมงเย็นคนจะเยอะจ้ะ แดดร้อนมาก ไปพี่เราไปฝั่งขวาเถอะ มันจะได้ใกล้เมือง อันนี้ถ้าเราเดินไปซ้ายมันยิ่งแต่ไกลออกไป สู้แดดไม่ไหว
นู่นน่ะคน
พี่เดินให้ถูกโซน อันนั้นโซนจักรยานจ้ะ อันนี้โซนคนเดิน อันนั้นโซนจักรยาน เดี๋ยวจะเข้ามาเที่ยวอีกรอบหนึ่ง ชวนป้านีมา โสดแล้วไปไหนก็ได้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> ป้านี <laughs> ป้านีหัวเราะ
ดีแล้ว
ป้านีหัวเราะยายสนทุกคน ยายสนบอกว่า
เดี๋ยว
โสดแล้วไปไหนก็ได้เนาะ
ป้านีก็จะโสดแล้ว
ไม่มีคนบ่น
ป้านีก็โสดละ
<laughs> โอ้ป้านีก็โสดด้วยวันนี้ <laughs> ได้หัวเราะเด้อทุกคนเด้อ มีป้านีนี่แหละมา <laughs> ตกงานคือกัน คนอื่นเขาไปทำงานหมดทุกคน คนอื่นเขาไปทำงานหมดก็เลย นานๆจะได้เจอกันที ที่นี่กับป้านีเจอบ่อย <laughs>
บ่อยแล้วทำคลิปให้ อุ้ยดูเขานั่งตากแดดกันน่ะเขาไม่เคยเห็นแดด ตายถ้าเป็นเมืองไทยนะร้อนตับแดด ที่นี่เขานานๆอืม
เอาก็ไม่เห็นเวลาเขาไปบ้านเราเขาไปนั่งตากกันนี้ ก็เหมือนกันนั่นแหละพี่
โอ้ย
เรากลัวแดดเขาเอาวิตามินเอาไว้
เขาไม่กลัว ใช่เพิ่งมีอาทิตย์นี้แหนมีแดด
ก็เพิ่งมีอาทิตย์นี้ มีแต่ฝนกับฝนทุกคนเอ้ย ฤดูร้อนก็เป็นฤดูหนาว
อีก
ฤดูฝนไปเลย
อาทิตย์หน้าก็ไม่มี
อันนี้ จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้ว เดี๋ยว <laughs> จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วทุกคน
แดด
เพิ่งมีแดดให้พวกเราเห็นเนี่ย ตอนเย็นเด้อทุกคนเด้อตอนเย็นถึงจะมีคนเยอะจ้ะ5-6 โมงเย็นแล้วก็เรือสำราญวันหลังเราจองเถอะพี่จองตั๋วแล้วก็มานั่งเรือสำราญนี่
ไป ใช่
พี่เข้าไปก่อนเลยพี่ มาถึงกลางใจเมืองกันแล้วเด้อค่ะเด้อทุกคน ถนนคนเดินจ้ะ มันต้องรอ คนเยอะอยู่
พากันเดินเหนื่อยแล้วก็แวะมากินค่ะทุกคน เดี๋ยวมารับประทานอาหารด้วยกันค่ะ อาหารของเขาโอ้โหหน้าตาน่ากิน อันนี้เป็นบุฟเฟ่ค่ะทุกคน เป็นบุฟเฟ่ยายสนก็กินข้าวก่อนแหละ ฝั่งทางนู้นถนนคนเดินค่ะวันนี้ร้อนมาก คนไม่เยอะค่ะเพราะว่าในช่วง เวลาทำงาน ถ้าคนจะเยอะก็นู่นตอนเย็นค่ะทุกคน หรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ คนก็จะเยอะมาก มันเพิ่งร้อนได้ไม่กี่วันเองค่ะ อันนี้ก็ยายสนอยากจะกินค่ะทุกคน แต่พอมากินแล้วโอ้โห มันไม่เหมือนบ้านเราค่ะ แต่ก็พอหายหิวได้
กินอิ่มรอเวลาไปทำธุระทำธุระเสร็จทุกคนเอ้ย <laughs> มานั่งคุยกันที่ป้ายรถเมล์ นั่งคุยกันที่ป้ายรถเมล์เพลินรถเมล์ไปก่อนอีกแล้วหนึ่งคัน คันหนึ่งมันบังไงก็เลย
S3
S3 เราไป S2 กับ S1 ได้ S1 ไปแล้วไปขึ้น S3 เขาพาไปไหนอีก
ไม่รู้อ่ะลิชกิวี
<laughs> มันนอกเข้ากรุงจริงๆเด้อทุกคนเด้อยิ้มใหญ่เลยพี่นี้
เราก็ไปกันหลายที่ค่ะทุกคน พอจะกลับก็นี่แหละค่ะ ซื้อดอกไม้ไปให้คุณตาที่สุสาน เวลาคิดถึงก็ได้ ไปจุดเทียนไปดูแลดอกไม้ให้คุณตา ดอกไม้ก็มีแต่สวยๆไม่รู้จะเลือกเอาแบบไหน ห้างตรงนี้เมื่อก่อนยายสนทำงานอยู่ที่ห้างนี่แหละค่ะในช่วงฤดูนี้ก็จะ ขายแบบนี้ให้เขา อันนี้ฟืนเห็นไหมคะนิดเดียวเองค่ะ2ถุงนี้8 ยูโรค่ะ อันนี้เป็นฟืนท่อนเล็กๆเองค่ะอันนี้เป็นท่อนเล็ก2ถุงนี้8 ยูโร เห็นไหมคะ ยาวประมาณศอกของยายสนนี่เองค่ะ คิดถึงก็มาหาได้แค่นี้เด้อคุณตาจ๋า คิดถึงก็มาได้แค่นี้ มาหาได้แค่นี้
เฮ้ย ป้า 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 กลับบ้านแล้วนะ ป้า ป้า กลับบ้านแล้วเด้อ ไม่ต้องห่วงนะ Älä huolissaan vaimo. แดดร่มลมตก คนเริ่มมาแล้ว เมื่อกี้ไม่มีใครสักคน มากับเพื่อนบ้านสองคน ไม่เอากล้องลงต่ำเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวมันจะเห็นป้ายนามสกุลเขา ป้ายชื่อเขา นู่น เพื่อนบ้านไปทางนู้นแล้ว อันนี้ทุ่มกว่าแล้วเด้อทุกคน ถ้าไม่งั้นก็ออกบ้านแทบไม่ได้ ช่วงนี้ร้อนได้ใจจ้ะ เพื่อนบ้านไปแล้วนู่น กลับบ้านจ้ะทุกคน เฮ้ย ป้า ป้า ป้า
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน ยายสนกราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมา ดูแลสุขภาพ เจอกันคลิปหน้า วิดีโอหน้า คุณพระรักษาทุกท่าน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ